ลูกแรกครับ
ลอยเห็นลูกระเบิดลอยมาจากข้างหลังครับ
เห็นเลยเหรอ
ครับตะโกนบอกแล้วครับจะวิ่งวิ่งกันชุลมุนตรงนั้นวิ่งไม่ทันครับ
แต่คือตัวเองเห็นลูกระเบิดลอยมาแล้ว
ครับ
ก็ตะโกนบอกเพื่อนด้วย
ครับ
วิ่ง
อ๋อเห็นลูกวิ่งไม่ทันแล้วครับ ก็เลยผมก็เลยกระเด็นไปติดอยู่ตรงตู้โทรศัพท์ครับ
นอกจากเหตุปะทะเดือดระหว่างทหารกับคนเสื้อแดงบริเวณสี่แยกคอกวัวซึ่งทำให้มีทหารและคนเสื้อแดงบาดเจ็บล้มตายแล้วการปะทะเดือดอีกจุดบนถนนดินสอท่ามกลางเสียงระเบิดและปืนดังเป็นระยะยังส่งผลให้มีทหารและคนเสื้อแดงบาดเจ็บล้มตายเป็นจำนวนมากเช่นกันแต่หน่วยแพทย์ทหารกลับไม่สามารถลำเลียงผู้ได้รับบาดเจ็บออกมาจากจุดเกิดเหตุได้เนื่องจากถูกกลุ่มคนเสื้อแดงสกัดไม่ให้เข้าไปในถนนดินสอเพื่อรับผู้บาดเจ็บ
อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนั้นก็มีเหตุการณ์ความวุ่นวายเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องเหมือนกันจะเป็นอย่างไรถามคุณจารุณีนะครับคุณจารุณีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับเป็นยังไงบ้างครับ
ณตอนณเวลานี้นะคะเป็นเมื่อเสียงระเบิดขึ้นตูมสองนัดนั้นก็รู้แล้วนะคะว่าเป็นเสียงระเบิดค่ะทำให้ในส่วนของทหารนั้นได้รับบาดเจ็บเป็นจำนวนมากเลยค่ะบางส่วนมีการนอนอยู่ริมฟุตบาทนะคะบางส่วนมีการนอนอยู่ริมถนนซึ่งนับจำนวนก็ได้ประมาณสัก30นายหรือ40นายได้ค่ะณเวลานี้นะคะตอนนี้นะคะคือยังไม่เห็นรถพยาบาลสักคันที่เข้ามาในส่วนของแพทย์ทหารนั้นก็ดูเหมือนกับว่ามีจำนวนน้อยทำให้ในการช่วยเหลือทหารที่ได้รับบาดเจ็บนั้นเป็นไปอย่างยากลำบากเลยทีเดียวค่ะดังนั้นจึงอยากจะขอร้องนะคะว่าในส่วนของโรงพยาบาลนั้นอยากให้มาช่วยชีวิตคนให้มากที่สุดนะคะเพราะเท่าที่สังเกตดูนายทหารบางคนถูกยิงช่วงลำตัวแล้วก็มีอาการที่หลับไปแล้วอีกคนคือต้องห้ามเลือดคือมันมีทุกอย่างที่เกิดขึ้นบนถนนดินสอแห่งนี้นะคะซึ่งชลมุนวุ่นวายเป็นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะคือถ้าเป็นไปได้นะคะการที่เราได้มาช่วยรักษาคนที่เจ็บโดยที่คนนี้เขาก็ต้องปฏิบัติหน้าที่กันอย่างเต็มที่แล้วคืออยากให้มีการเปิดเส้นทางหรือว่าอยากให้ในส่วนของรถทหารนั้น รถพยาบาลนั้นเข้ามาช่วยทหารที่ได้รับบาดเจ็บให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้เลยค่ะแต่ขณะเดียวกันในส่วนของกลุ่มเสื้อแดงนั้นก็พยายามที่จะตีร่นทหารให้ถอยออกให้ถอยกลับเข้ามายังตรงจุดนี้นะคะซึ่งก็อยากจะฝากบอกทุกคนด้วยว่าณเวลานี้คือคนเจ็บมีจริงค่ะเราไม่แน่ใจว่าอนาคตจะตายกันหรือไม่นะคะ
การช่วยเหลือของแพทย์ทหารตอนนี้ไม่เพียงพอแล้วใช่ไหมครับ
ไม่เพียงพอมากเลยค่ะทั้งแพทย์ทหารทั้งยารวมถึงผ้าที่จะปิดแผลเบื้องต้นหรืออะไรแทบจะไม่มีเลยค่ะทำให้ในส่วนของทหารนั้นจะต้องมีการระดมกำลังช่วยเหลือกันเองเท่านั้นเองค่ะคือตอนนี้คืออยากเห็นรถพยาบาลสักคันที่เคลื่อนเข้ามาภายใน5นาทีหรือ2นาทีนะตรงนี้ให้เร็วที่สุดเลยค่ะ
ครับคุณจารุณีครับจุดนี้ไม่มีรถพยาบาลที่คอย อำนวยความสะดวกหรือว่าประจำการที่จุดนั้นเลยเหรอครับ
มีค่ะแต่คือมันน้อยได้ข่าวว่ามันรถพยาบาลไม่สามารถที่จะเข้ามาได้หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะคะแต่คือเป็นอย่างไรก็คืออยากจะฝากบอกเลยเพราะว่าขอให้รถพยาบาลเข้ามาเถอะค่ะเพราะตอนนี้ในส่วนของทหารบาดเจ็บบางนายก็ยังต้องนอนอยู่ริมฟุตบาทอย่างนี้ค่ะ
ครับแต่ภาพที่คุณจารุณีเห็นตอนนี้ก็คือมีหลายนายที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะมีหลายนายที่ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยจนถึงสาหัสค่ะแล้วเห็นบอกว่ารถพยาบาลเข้ามาไม่ได้เดี๋ยวจะขอร้องผู้ชุมนุมนะคะเรื่องสิทธิมนุษยชนในการเห็นใจเพื่อนร่วมชาติของเรานะคะ
อย่างไรก็ตามก่อนที่เหตุมิคสัญญีจะทวีความรุนแรงและมีทหารประชาชนได้รับบาดเจ็บล้มตายมากขึ้นทางรัฐบาลได้เจรจากับแกนนำคนเสื้อแดงเพื่อยุติการปะทะลงท่ามกลางปลอกและหัวกระสุนปืนทั้งลูกยางและลูกจริงที่ตกเกลื่อนพื้นที่ปะทะกัน โดยที่นายทหารระดับเสนาธิการที่ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้มาเป็นเวลานานยืนยันว่าผู้ที่ใช้อาวุธปืนปะทะกับทหารในครั้งนี้หากไม่ได้รับการฝึกมาเป็นอย่างดีคงต้องเป็นทหารที่ประจำการหรืออดีตทหารอย่างแน่นอนโดยเฉพาะปืนอาก้าที่หนึ่งในไอ้โม่งถือยังได้รับความนิยมใช้ในหมู่ทหารพรานอีกด้วย
ออกไป ครับพี่น้องครับ มูลานนท์ใช่ไหมพี่น้อง โอ้ไล่ไปหน่อยพี่น้องโอ้ พี่น้องครับ นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วครับพี่น้องครับ พี่น้องแสดง ผู้ตกเป็นเหยื่อ